ด้วยครับผมนะ JUMBOH GUITAR FIRE โอ้โหนะครับวันนี้นะฮะเราจะมารีวิวตัวนี้เลยนะครับ POD HD ห้าร้อยเลยกันนะครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราตั้งเสียงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับอันดับแรก อ่าเป็นเสียง clean นะกันนะครับนะเราก็จะตั้งเสียงไว้ให้เลยนะครับนะตั้งแบบว่ากลางๆหน่อยนะกันนะครับว่าลูกค้าเนี่ยนะจะ ชอบอะไรยังไงนะครับนะ นะครับ อ่านะครับเราก็จะตั้งแบบว่ากลางๆคือต่อหน้าตู้แล้วก็ใช้โหมด Studio Direct นะครับวันนี้เราใช้ Tom Edison ตัวนี้เลยเลยกันนะครับ อ่าในการ setup อ่าเนี่ยครับใครที่ซื้อกับเรานะครับก็จะได้รับการตั้งเสียงที่แบบว่าเทพๆแบบนี้ไปเลยนี่เลยครับผม อ่าเราตั้งให้ดูเลยนะตั้งให้เห็นเลยนะ อ่าต่อมานะเป็นเสียง King Chorus นะครับ เวลา sound ดี feeling กีตาร์ได้ทำให้คุณอยากจะเล่นกีตาร์นะครับผมจะพูดเหมือนกันทุกคลิปเลยนะเพราะว่าอะไรหนึ่งเลยเนี่ยนะการเลือกซื้อเอฟเฟกต์หรือเลือกกีตาร์นี่ก็แล้วแต่ feeling ต้องได้สอง sound ต้องดีนะครับอ่า feeling ได้ sound ดี ทุกอย่างแทบจะจบแล้วนะครับอ่าต่อมาแล้วกันนะครับเป็น นะครับดันหนาเลยนะครับเป็น rhythm นะคุณสามารถจะเพิ่มนะครับเสียงแหลมเข้ามาอีกได้นะครับอ่าในกรณีที่แบบว่าอยากได้แบบ sound แบบ sound แบบเปิดๆหน่อยอะไรเงี้ย เห็นไหมครับอ่ามันสามารถจะปรับเปลี่ยนได้นะครับอ่ะต่อมานะครับเป็นเสียงโซโล่ โอ้โหเนื้อเนื้อเน้นๆแล้วที่สำคัญคือ delay มาเป็นก้อนๆ เห็นไหมมันจะหล่อๆอย่างนี้นะครับ อ่านะอ่า วู้วู้วู้เลยเห็นไหมอ่านี่ครับนี่คือความเป็นมืออาชีพของเรา JUMBOH GUITAR FIRE นะครับเราก็ set up ให้นอกจากนั้นไม่พอเรายังมีตัว boost ให้ด้วยนะครับอ่าเป็นเจ้า Tube Screamer นะครับเราเลือกได้เลยว่าจะเอาไว้ปุ่มไหน สมมติเอาไว้ปุ่มที่หนึ่งครับ แล้วก็กดนี่ได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองทำให้ดูนะ อ่าสมมติปุ่มหนึ่งเป็น boost เห็นไหม อ่าดังขึ้นมาเลยนะครับอ่าเราก็ตั้งค่าได้ว่าเราจะเอา output ของตัวนี้เท่าไหร่อ่าสมมติเอาสักประมาณหกสิบกว่าพอ แล้วว่า Tube Screamer นะครับเสียงแหลมเสียงอะไรลดลงไป นี่ครับนี่คือเราตั้งให้เลยนะครับ เราทำให้คุณดูได้เลยนะครับ ต้องตั้งให้ดูเลยเดี๋ยวบางท่านไม่เชื่อว่าเอ๊ะพี่จัมโบ้ตั้งเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออนะเดี๋ยวมีการดราม่าเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยบอกว่าต้องตั้งให้ดูเลยนะครับอ่านี่ทำให้ดูเลยอันนี้โซโล่ธรรมดาก่อน คุณอยากจะเพิ่มไดนะครับเพิ่มไป ไดเกนเพิ่มขึ้นนะครับมันก็จะเล่นง่ายขึ้นเสียงค้างยาวมากขึ้น อ่าเห็นไหมครับเสียงยาวมากขึ้นเห็นไหมครับอ่านี่นะครับนี่คืออ่า JUMBOH GUITAR FIRE เลยนะครับอ่ะโอเคใครอยากได้อะไรอย่างไงก็ทักแชทกันเข้ามาได้เลยกีตาร์เอฟเฟกต์แอมนู่น ข้างหลังเพียบเลยนะครับนะเรามีเขาเรียกว่าสินค้ามีของจริงๆขออนุญาตนะครับ เรามีของจริงๆด้านหลังก็เหมือนกัน ไม่ใช่ background นะฮะอันนี้มันคือของจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรารวบรวมเสียงจากเนี่ยมาไว้ในนี้ทุกตัวที่เรารีวิวให้หมดแล้วไม่ต้องห่วงนะครับนะเราเขาเรียกว่าจำลองของระดับโลกมาเลยนะเช่นแอมนี่ต่างๆหรือว่าจะเป็นนี่เลย rack ต่างๆที่เรามีอยู่ด้วยกันครับเรามีเพื่ออะไรเพื่อศึกษาแล้วบอกได้เลยว่าเรามีเพื่อศึกษาใครที่เออเพิ่งผมพี่ผมเพิ่งใช้ Kemper อย่างเงี้ยนะครับผมขอความรู้หน่อยได้ไหมได้เลยนะทักมาได้เลยนะครับยินดีครับผมนะพี่ปรับเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวก็จะมีคอร์สสอนนะครับคอร์สสอนปรับเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมกำลังทำอยู่นะฮะโอ้โหช่วงนี้กำลังแบบยุ่งมากๆเลยนะเพราะว่าทั้งขายของทั้งรีวิวของทั้งส่งของแพ็คของโอ้โหนู่นนี่นั่นเยอะมากๆอันนี้ก็ค่อยๆทำไปนะเดี๋ยวมันจะ เกินกำลัง <laughs> เดี๋ยวเหนื่อยตายนะเออนะค่อยๆทำไปอ่ะโอเคใครอยากได้อะไรยังไงจัดไปเรา set up ให้พร้อมนะคุณไม่ต้องห่วงนะคุณซื้อที่ไหนก็ซื้อได้แต่ถ้าซื้อที่เนี่ยเราบอกได้เลยว่าเรา set up ให้แบบนี้เลย หรือว่าจะเป็นเสียงโซโล่ บ้ารอๆแบบนี้เลยนี่แหละครับนี่คือต่อหน้าตู้นะครับเสียงจากหน้าตู้นะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยพี่ทำไมผมต่อหน้าตู้เสียงไม่เหมือนพี่เลยเสียงบี้มากเลยอ่ะนะลองซื้อลองเปิดใจดูแล้วคุณจะพบกับความว่ามืออาชีพมันเป็นอย่างไรนะกันนะครับอ่ะโอเคจัดไปผมนะกับการรีวิว POD HD ห้าร้อยแล้วกันนะครับอ่ะโอเคใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาตอบนะผมช่วงนี้มีคนแบบว่า สนใจการรีวิวของผมค่อนข้างจะเยอะมากๆยังไงก็ อ่าคอมเมนต์มาได้อยากถามอะไรอะไรอย่างเงี้ย ได้เลยแล้วกันครับอ่ะโอเคครับสวัสดีครับผม